ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายดอยที่เบสิรินาย ชื่อเล่นน้องเทอร์โบอายุห้าขวบวันนี้ขึ้นป หนึ่ง วันนี้เขาจะมาร้องเพลงชาติประเทศกรีซ
ครับ เริ่มเลยครับ เอาไมค์ออกออกมาอีก อืม
จบแล้ว
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ